ก่อนซื้อประกัน3บวกอย่าลืมตรวจดูว่ามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยหรือไม่ เพราะนอกจากจะคุ้มครองกรณีรถชนรถแล้ว3บวกของครูพี่เอ๋แม้ไม่เกิดอุบัติเหตุ แต่ถ้าเป็นรถเสียฉุกเฉิน ประกันก็ช่วยดูแลให้ เช่น รถเสียสตาร์ทไม่ติด ก็ช่วยดูแลสไลด์ส่งอู่ให้ฟรี น้ำมันหมดกลางทางมีเจ้าหน้าที่หิ้วมาเติมน้ำมันให้ฟรีทันที ยางรั่วยางแบน ถ้ามียางอะไหล่อยู่ในรถ ก็มีบริการเปลี่ยนยางให้ฟรี แบตเสื่อมโทรกริ้งเดียวมาบริการจัมแบตให้ฟรีถึงที่ หรือแม้เราลืมกุญแจไว้ในรถ ไม่ต้องเสียเงินโทรเรียกช่างนะคะ แต่ให้ยกหูโทรหาครูพี่เอ๋เพราะมีบริการเปิดประตูให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะเบี้ยแผนนี้เพียง 4,790 บาทต่อปีเท่านั้นค่ะ เป็นประกันซ่อมเขาซ่อมเรา ผิดถูกก็ซ่อม แถมมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินติดรถให้ด้วย ซื้อประกันทั้งทีต้องซื้อแบบที่มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินแบบนี้ติดรถไว้นะคะ ถึงจะถือว่าคุ้ม